ปฏิวัติอย่างชาญฉลาดเลยนะเนี่ย ปฏิวัติอย่างชาญฉลาดไม่ต้องใช้อาวุธเลย ไม่ต้องใช้อาวุธเลยใช้ความครอบงำประชาชนเท่านั้นเอง นี่ถ้าครอบงำประชาชนได้ก็เท่ากับปฏิวัติได้สำเร็จถ้าคนชั่วครอบงำถ้าคนชั่วเข้าไปในรัฐสภาได้ด้วยนะแล้วก็ครอบงำได้ด้วยว่า ยกให้ฉันเขียนกฎหมายทั้งหมด เพื่อที่จะใช้บังคับกับประชาชนทุกคนได้ ก็เท่ากับเขาสามารถปฏิวัติโดยใช้ การหลอกลวงใช้ภาษาใช้การหลอกลวงประชาชนไทยได้สำเร็จเท่านั้นเอง ถ้าเขาเป็นคนชั่วเข้าไปนะแต่ถ้าเป็นคนดีก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาหรอกถ้าเป็นคนดีแต่เป็นคนดีแล้วทำไมจะต้องไปยกเลิกทั้งหมดแล้วคนดีก็ควรจะมีปัญญาหน่อย ถ้าเป็นคนดีจริงๆไม่ต้องเสียพลังไปเขียนใหม่ทั้งหมดหรอกอะไรดีๆคงไว้อะไรควรแก้ไขแก้ไข มันก็ไม่ต้องเสียพลังไม่ต้องเสียเงินทองแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องให้ประชาชนต้องใจตุ้มๆต่อมๆเสี่ยง อันนี้จะยกอำนาจให้ใครก็ไม่รู้ตอนนี้ โอ้ แล้วไม่บอกเลยนะว่าจะแก้อย่างไร อาจารย์ก็ไม่เข้าใจว่ากกต.ยอมได้ยังไงหรือรัฐสภายอมได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ ไม่บอกเลยว่าคุณจะแก้ทั้งฉบับนั้นมันข้อไหนมันไม่ดีบ้างไล่ไปสิแล้วคุณจะแก้ข้อไหนบ้างคุณจะเขียนอย่างไรไม่บอกเลย ไม่ได้บอกเลยว่าจะเขียนอย่างไร มัน <laughs> การดำเนินการครั้งนี้มันก็ บ้องตื้นเหมือนกัน <laughs> ประเทศไทยอยู่ดีๆก็มาเสี่ยงเอาเฉยๆนี่นะ ประเทศไทยอยู่ดีๆเอาอันนี้มาเสี่ยงเอาเฉยๆมันปัญญาอ่อนกันตั้งแต่พวกทำมาทั้งหมดนั่นแหละ เอาประเทศไทยไปเสี่ยงเลยไม่รู้เลยว่าใครจะมาร่าง แล้วพยายามบอกอยากร่างใหม่อยากร่างใหม่โดยที่ไม่ได้บอกเลยว่า คุณจะแก้ยังไง ประเด็นไหน ไม่บอกเลยว่าจะแก้อย่างไรประเด็นไหน แล้วบอกให้คนไทยนี่ไปลงประชามติว่าจะให้ใครก็ไม่รู้มาแก้ทั้งฉบับเอาไหม จะให้ใครก็ไม่รู้ดีหรือชั่วก็ไม่รู้มาแก้ทั้งฉบับเลยเอาไหมเขียนกฎหมายบังคับให้คุณ ทำตามอ่ะ มาเขียนข้อกำหนดข้อบังคับให้คุณทำตามโดยที่ไม่รู้ว่าใครจะมาเขียน แล้วมันจะเขียนอะไร แล้วถ้าคนไทยตาบอดนะโง่ปัญญาบอดโง่ไปยกอำนาจให้เขาเลยว่าไม่รู้ใครเหมือนกันจะมาเขียนให้ฉันอยู่เย็นเป็นสุข จะอยู่เย็นเป็นสุขหรือจะอยู่ร้อนนอนทุกข์ยังไม่รู้เลย จะให้ใครก็ไม่รู้มาเขียนใหม่ทั้งหมดเลย แล้วฉันก็มีความหวังว่าฉันจะอยู่เย็นเป็นสุขแต่ไอ้คนที่มาเขียนไม่รู้คนดีหรือคนชั่ว ไม่รู้อยู่เย็นเป็นสุขหรืออยู่ร้อนนอนทุกข์ยังไม่รู้เลยเขาจะเขียนอะไร การลงประชามติครั้งนี้นี่เป็นการครอบงำประชาชนอย่างเลวร้ายมากเพราะไม่บอกเลยว่าจะแก้อะไรอย่างไร บอกแต่ว่าลบทิ้งฉันจะแก้ใหม่ แล้วฉันก็ไม่รู้ใคร มันเป็นประชามติบ้องตื้นมากแต่มันก็ต้องทำ มันมีมติกันออกมาแล้วเป็นอย่างนี้แล้วแต่มันบ้องตื้นมากมันเลวร้ายมาก ถ้าประเทศไทยถ้าคนไทยโง่นะ ถูกเขาหลอกกันนะแล้วก็ไปยกอำนาจให้เขาแก้โดยไม่รู้เลยว่าจะแก้อะไร จะแก้ข้อไหน จะแก้ข้อไหนจะแก้อย่างไร อันใหม่เป็นอย่างไร มันเหมือนกับ <coughs> อะไรล่ะ รถคันเก่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นี่นะคุณก็ยังใช้มาอยู่นี่แหละ คุณยังทำอยู่ทำกินได้อยู่ใช่ไหมในประเทศเนี่ย ถ้าใครมีปัญญามีความชาญฉลาดก็ยังทำมาหากินได้อยู่ใช่ไหม ใครมีความชาญฉลาดก็ยังทำมาหากินได้อยู่ นะตามสมควรนี่แหละคนไทยก็ยังอยู่กันได้อยู่เนี่ย ยังพออยู่ได้ใช่ไหมตอนนี้เขมรมาลุกลานเราเราก็ยังสู้เขมรได้อยู่ใช่ไหม ใครจะมาเล่นงานเราอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ยังปราบได้อยู่ใช่ไหม สิ่งดีงามเราก็ยังส่งเสริมได้อยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย อะไรดีๆนี่เขาห้ามทำหรือเปล่า เขาก็ไม่ได้ห้ามนี่อะไรชั่วๆเท่านั้นที่เขาห้ามทำใช่ไหม หรือถ้าจะเปรียบกับรถนี่นะตอนนี้เราก็ยังมีรถพอใช้ได้อยู่ใช่ไหม เสร็จแล้วบอกเปลี่ยนเธอรถเก่านะเอารถใหม่แต่ไม่รู้เลยรถใหม่นะมันเป็นยังไง ตอนนี้บอกให้ทิ้งรถที่เรามีอยู่ สมมุติเรามีรถอยู่นะ เรามีรถอยู่แล้วก็ยังใช้อยู่นะยังหายใจได้อยู่ไหมตอนนี้หรือว่าหายใจไม่ออกแล้ว ยังกินข้าวลงอยู่ไหมรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยกินข้าวได้อยู่ไหมห้ามกินข้าวหรือเปล่า ห้ามค้าขายหรือเปล่า ยังกินข้าวได้อยู่ไหม ยังดูแลสุขภาพได้อยู่ไหม ยังค้าขายได้อยู่ไหมเขาห้ามค้าขายหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้ห้าม ยังมีอิสระเสรีพอสมควรใช่ไหมอิสระเสรีในการทำความดีอยู่ใช่ไหมแต่ไม่มีอิสระเสรีในการทำความชั่วเท่านั้นน่ะนี่คือ ฉบับเก่าที่มีอยู่ หรือว่ารถคันเก่าที่มีอยู่ มันยังใช้ได้อยู่ ยังใช้ได้อยู่ แต่รถคันใหม่น่ะ ไม่รู้เลยว่าเกียร์มันพังหรือเปล่าเฮ้ยเกียร์มันทำมาดีหรือเปล่าคันเร่งทำมาดีหรือเปล่าอุปกรณ์ต่างๆทำมาดีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยขับไปแล้วไฟจะไหม้หัวหรือเปล่ามันจะระเบิดใส่หัวไหมยางจะล้อจะหลุดไหมอะไรจะหลุดไหมยังไม่รู้เลยว่าคันใหม่มันเป็นยังไงบอกว่าให้ทิ้งคันเก่าไปเอาคันใหม่จะบ้าเหรอ คุณก็ต้องบอกสิว่าคันใหม่มันเป็นยังไง คุณก็ต้องบอกสิว่าคันใหม่มันเป็นยังไง อันนี้เล่นไม่บอกแถมให้มาถามจะบ้าเลยมันบ้าพอๆกันมันตั้งแต่รัฐสภามาอนุมัติมาได้ยังไงก็ไม่รู้ไอ้พรรคที่เสนอเนี่ยมันก็บ้าแล้วโง่แล้วชั่วแล้ว ไม่รู้พรรคไหนเสนอมาเนี่ย โอ้ เสนอมาได้ยังไง แล้วมันผ่านกันมาได้ยังไง มันโง่กันมาทั้งสภาแล้วนี่มัน จะบ้าเหรอ ประเทศไทยมันไม่มีความมั่นคงเลยเหรอถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมเอาชีวิตประชาชนไปเสี่ยงขนาดนั้นน่ะ ไอ้พรรคที่เสนอมานี่ก็เลวน่าดูเลยเหมือนกัน เสนอแล้วก็ผ่านกันมาได้กกต.ก็ไปตามเขาไปตามนั้นนะไม่ได้ ทำไมไม่ทักท้วงกลับไปกกต.ไม่มีสิทธิ์ทักท้วงกลับไปเหรอ ว่าคุณจะแก้ยังไงบ้าง คุณไม่มีสิทธิ์ทักท้วงกลับไปไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเหรอหรือบอกประชาชนว่าประชาชนเอาด้วยไหมถามประชาชนหน่อยไหม ว่าถ้ามีคนเสนอว่า ให้คุณเปลี่ยนรถคันเก่าไปเอารถคันใหม่โดยไม่บอกเลยว่ารถคันใหม่มันเป็นยังไงแต่รถคันเก่าคุณพอรู้เพราะคุณใช้มาใช่ไหมคุณก็รู้อยู่มันใช้ได้ใช้ไม่ได้แต่รถคันใหม่ไม่รู้เลยไม่ให้ลองขับด้วยนะ นอกจากไม่รู้แล้วไม่ได้ให้ลองขับเลยไม่ได้เห็นหน้าโฉมหน้าเลยนะรถคันใหม่หน้าตาเป็นยังไงไม่เห็นเลยเครื่องยนต์เป็นยังไงไม่รู้เลยลองขับไม่ได้ลองขับเลยแต่บอกเอาอันใหม่เอาอันใหม่เอาอันใหม่ แต่ไม่รู้เลยอันใหม่เป็นอย่างไร คุณจะโง่ไปถึงไหนถ้าคุณบอกโอ้ตกลงฉันไม่เอาแล้วรถคันเก่าฉันจะรถคันใหม่ ทั้งที่ไม่รู้รถคันใหม่เป็นยังไง ดูซิประชาชนไทยจะโง่กี่คน ไอ้พวกไปลงเห็นชอบเห็นชอบพวกโง่ทั้งนั้นน่ะ ทั้งที่ไม่รู้เลยคันใหม่คืออะไร ไม่รู้เลยคันใหม่คืออะไรคุณจะบ้าเหรอ บอกมาสิว่าคันใหม่คืออะไร บอกมาสิรถคันใหม่คืออะไร นี่ลองเปิดไอ้คลิปไอ้คนที่เขาบอกไอ้เปลี่ยนรถคันเก่าเป็นรถคันใหม่ดูสิ แล้วบอกไหมรถคันใหม่เป็นยังไงอ่ะลองดูซินะมีคลิปนึงอ่ะไอ้นี่ก็โง่น่าดูเหมือนกัน ไม่รู้เลยว่าคันใหม่คืออะไรบอกต้องเปลี่ยนคันใหม่ทิ้งคันเก่าไปเอาคันใหม่คันใหม่ไม่รู้ดีหรือไม่ดียังไม่รู้เลย แปลกๆเป็นนักวิชาการยังไงอ้าวพร้อมยังลองเปิดดูสิ ลองเปิดดูสิ
จะถามว่า แก้รัฐธรรมร่างใหม่อ่ะแล้วทำไมไม่แก้เป็น บางมาตราที่มันไม่ดีแล้วมันจะได้ไม่ต้องทำประชามติใช่ไหม
คือการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
ค่ะ
มันแก้เป็นรายมาตรายากมากเอางี้แล้วกัน
โอ้
ครับ แค่ว่าจะแก้ยังไงก็ยากแล้วครับ
อืม
แล้วมันมีประเด็นที่เขาต้องทำหลายอย่างเขาก็อยากจะทำทีเดียวให้มันเป็นเหมือนกับว่าเราคล้ายๆกับว่า ปะผุอ่ะ
โอ้
ปะผุกับคือเอางี้ รถเก่าอ่ะซ่อมบ่อยๆก็ซื้อรถใหม่เลือกเอา
โละทิ้งเลยด้วย
ไม่ใช่รถเก่าซ่อมบ่อยๆใช้มานานแล้วซ่อมบ่อยๆไม่รู้จะทำตรงไหนเดี๋ยวคาร์บูเรเตอร์ไอ้โทษเดี๋ยวไอ้
อืม
injection เสียเดี๋ยวต้องเปลี่ยนยางเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเพลาเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนช่วงล่างคือมันต้องทำหลายอย่างอ่ะ
โอ้
ก็เลยคิดว่าซื้อรถใหม่ดีกว่า
โอ้
อ่ะเทียบอย่างนี้ดีกว่าอ่ะถ้าเทียบง่ายๆแบบเนี้ยเหมือนกับซื้อรถใหม่เลย
อืม
รถเก่ายังใช้ดีๆก็ใช้ไปถ้าไม่มีปัญญาจะซื้อรถใหม่
อืม
แต่นี่ไม่ใช่นะนี่มันไม่ใช่มีปัญญามันมีปัญญาจะซื้อรถใหม่
อืม
เพียงแต่คุณกาช่องเห็นชอบก็ซื้อรถใหม่ไป
อืม
ถ้าคุณกาช่องไม่เห็นชอบคุณก็นั่งรถเก่าไปถ้าคุณคิดว่ารถเก่าดีไม่อยากเปลี่ยนโอ้ชอบมากเลย
อืม
เออ
ก็นั่งรถเก่าไป
เออ
ครับประมาณเนี้ยเนี่ยเทียบเคียงให้ดูแบบเนี้ย เขา
อ้าวนะ เขาก็เทียบเคียงแบบเนี้ย เนี่ยนักวิชาการนั่นนี่ <laughs> สื่อนั่นนี่ <laughs> อ้าวเอาละ นั่นแหละนะเขาก็บอกว่า เปรียบเทียบกับรถเก่ากับรถใหม่คนนี้เขาเปรียบเทียบเอาประเด็นแรกเอาประเด็นนี้ รถเก่ากับรถใหม่แต่เขาไม่บอกเลยนะว่ารถใหม่เป็นยังไง รถเก่านะมันรถใหม่อ่ะมันเป็นยังไง ไหนรถใหม่ ไหนอ่ะ แล้วมันเป็นยังไง คุณจะเอาแต่รถใหม่แต่คุณไม่รู้รายละเอียดของรถใหม่เลยว่ามันแย่กว่ารถเก่าหรือเปล่า รถใหม่นะ แล้วถ้ารถใหม่มันไม่มีคุณภาพอ่ะ คุณไม่แย่เหรอ ขับไปแล้วมัน <laughs> รถใหม่มันไม่มีคุณภาพล่ะคุณจะว่าไง รถใหม่ขับไปแล้วมันล้อหลุดล่ะไฟไหม้ล่ะคุณไม่ตายคารถใหม่เหรอ คุณไม่ตรวจสอบคุณภาพของรถใหม่เลยเหรอไหนรถใหม่อ่ะหน้าตายังไงไหนอ่ะไหนรถใหม่หน้าตายังไงไหนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หน้าตายังไงไม่บอกหน้าตารัฐธรรมนูญให้คนไทยรู้เลย เสร็จแล้วบอกให้ไปแก้เอาอันใหม่เอาอันใหม่แต่ไม่รู้เลยอันใหม่ดีหรือไม่ดี เราไม่รู้ด้วยใครจะเข้าไปเป็นช่างสร้างรถน่ะจะเป็นคนดีหรือคนชั่วยังไม่รู้เลย หรือคนไปร่างรัฐธรรมนูญจะเป็นคนดีหรือคนชั่วยังไม่รู้เลยว่าใครจะเข้าไปร่างใครจะเข้าไปดำเนินการเพราะเป็นหน้าที่ของรัฐสภาที่เขาต้องเข้าไปดำเนินการ อันนี้มันเสี่ยงไหม มันใช้ตรรกะโง่ๆไหม อันนี้หลอกนี่แหละพวกหลอก ตรรกะโง่ๆตรรกะไม่รอบอ่ะ คุณจะเปลี่ยนแต่รถใหม่งั้นเหรอ โดยไม่รู้รถใหม่ มันห่วยกว่ารถเก่าหรือเปล่า มันแย่กว่ามันอันตรายกว่าไหม ถ้ามันดีกว่าก็บอกมาสิว่ารถใหม่ดีกว่ายังไงให้พิสูจน์สิไม่ใช่อยู่ดีๆเปลี่ยนรถเก่าเธอไปเอารถใหม่ให้เขียนเลยให้เซ็นเลยให้ลงประชามติเลยว่าเปลี่ยนรถเก่าไปเอารถใหม่ทั้งๆที่ไม่ได้ทดลองเลยว่ารถใหม่เป็นยังไงไม่รู้เรื่องเลย คุณจะบ้าแล้ว มันไม่ได้รู้คุณภาพเลย แต่รถเก่าคุณรู้คุณภาพนะ มีข้อดีข้อไม่ดีตรงไหนคุณยังรู้นะมันก็ยังคุณยังประเมินได้ว่าคุณจะใช้หรือไม่ใช้ แต่รถใหม่เนี่ยมันไม่ควรใช้เลยเพราะยังไม่รู้เลย คุณไม่ควรเสี่ยงเลยเพราะคุณไม่รู้เลยว่าเครื่องยนต์กลไกมันเป็นยังไงมันดีหรือไม่ดียังไม่รู้เลยไอ้คนสร้างมันจะดีหรือไม่ดียังไม่รู้เลย แต่ตรรกะหลอกประชาชนเห็นไหมล่ะ ตรรกะหลอกคน อันนี้ตรรกะหลอกคน แล้วเขาก็บอกว่ารัฐธรรมนูญแก้รายมาตรามาแก้ยาก เอาประเด็นนี้ก่อนว่าแล้วไอ้แก้ทั้งฉบับเนี่ยมันแก้ง่ายไงต้องให้ประชาชนทั้งประเทศนี่นะ ให้ประชาชนทั้งประเทศนี่ไปการ่วมกันยกเลิกอันเก่าแล้วก็เขียนอันใหม่นี่ตกลงมันทำง่ายไง ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองของประเทศอย่างนั้นเหรอ นี่มันจะใช้กี่หมื่นล้านละเนี่ย เสียเงินเสียทองด้วยเดือดร้อนคนทั้งประเทศเลยนะไปลงประชามติเนี่ย มันง่ายใช่ไหม เราจะต้องทำไปเป็นลำดับลำดับอีกอะไรบ้างก็ไม่รู้นี่ นะ แล้วทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยคือกฎหมายสูงสุดบังคับคนมันจะต้องให้แก้อะไรง่ายๆใช่ไหมทำง่ายๆเลยใช่ไหม ไม่ต้องไต่ตรองอะไรมากมายอย่างนั้นเหรอไม่ต้องมีขั้นตอนอย่างนั้นเหรอ มันก็ต้องมีขั้นตอน จริงๆแล้วคุณจะแก้รายมาตรามันก็ต้องละเอียดอ่อนสิกฎหมายนะอำนาจในการบังคับใช้กับคนทุกคนในประเทศนะ คุณจะทำชุยๆได้เหรอ อยากแก้แล้วก็แก้ง่ายๆเปิบปากเปิบปากงั้นนะ แล้วมันเดือดร้อนเดือดร้อนทั้งประเทศนะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์ทั้งประเทศนะเดือดร้อนก็เดือดร้อนหนักทั้งประเทศเลยนะ เราจะไปแก้กันง่ายๆงั้นเหรอไม่มีขั้นตอนอะไรต้องระมัดระวังต้องละเอียดอ่อนอย่างนั้นเหรอ สิ่งที่มันควรละเอียดอ่อนมันก็ควรละเอียดอ่อนนะสิ่งที่มันควรหยาบก็หยาบนะ อะไรที่มันหยาบได้ก็หยาบอะไรที่มันแก้ง่ายๆอะไรหยาบๆมันไม่ได้อันตรายอะไรมากคุณจะไปทำอะไรง่ายๆมันก็ไม่มีปัญหาหรอกมันไม่ได้เป็นอันตรายต่อใคร หรือเป็นมีผลเสียน้อย มันก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้ามัน อะไรที่มันมีผลกระทบมากๆเนี่ยไม่รอบคอบได้หรือ ไม่รอบคอบไม่ได้มันต้องมีหลายขั้นตอนต้องมีรายละเอียดสิ แล้วมันกฎหมายนะอำนาจสูงสุดที่บังคับใช้กับคนทุกคนในประเทศนะ มันจะไปหยาบหยาบได้ยังไง ใช้ตรรกะอย่างนี้ไปหลอกคนอย่างนั้นมันไม่ได้หรอก ไปบอกคนผิดๆอันนี้สื่อสารผิดๆมันจะต้องละเอียดอ่อนในสิ่งที่สำคัญ ไม่รอบคอบไม่ได้ กฎหมายสำคัญกฎหมายสูงสุดมันก็ต้องรอบคอบสิก็ต้องละเอียดสิ คุณบอกแก้รายมาตรามันยากอะ หนึ่งมันต้องรอบคอบ มันยากเข้าไว้มันดีแล้วรอบคอบสองนะถ้ามันดีจริงอะนะประชาชนเขาเห็นดีด้วยคุณเสนอไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ยากหรอก ถ้าประชาชนทั้งประเทศเขาเห็นดีด้วยมันจะไปยากอะไรล่ะ ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันดีจริงมันเป็นประโยชน์จริง มันดีจริงมันเป็นประโยชน์จริงเสนอขึ้นไปสิทำไมประชาชนจะไม่เห็นดีด้วยล่ะ ต่อให้รัฐสภาไม่เห็นดีด้วยแต่ประชาชนทั้งหมดเห็นดีด้วย รัฐสภาจะต้านประชาชนไหวไหม ต้านไม่ไหวหรอกประชาชนก็บอกเห็นดีดีดีอันนี้ดีมากดีมากมีเหตุมีผลทั้งหมด รัฐสภาก็ต้านไม่ไหวหรอกใครก็ต้านไม่ไหวหรอกถ้ามันดีจริงอ่ะ ขอให้มันดีจริงเถอะ ไอ้ที่จะแก้ไขอ่ะ อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยจะบอกให้นะ คราวที่แล้วนี่เขาจะแก้เอา คาสิโนเอาการพนันออนไลน์เข้ามาถูกกฎหมาย คราวที่แล้วเนี่ยจะออกกฎหมายอันนี้ ให้คาสิโนให้การพนันออนไลน์เนี่ยมาถูกกฎหมาย นี่รัฐสภาจะทำเลยนะ เสร็จแล้วประชาชนไม่เห็นดีด้วยโดยเฉพาะประชาชนคนดีทั่วประเทศไม่เห็นดีด้วยเขาต้าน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 คาสิโน ทำได้ไหม ทำไม่ได้ เห็นไหมล่ะเห็นเสียงของประชาชนไหมล่ะประชาชนเห็นว่าไม่เอา ไม่เอาคาสิโนถูกกฎหมายไม่เอาการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายประชาชนเขาก็แสดงความเห็นอย่างนี้ไปรวมพลังกันแสดงความเห็นไป ประชาชนก็ชนะ เห็นไหม นักการเมืองก็ล่าถอยไป เห็นไหมล่ะนี่แหละกฎหมายที่ประชาชน ออกได้ นี่แหละพลังประชาชนที่แท้จริงนะพลัง กลุ่มรวมพลังแผ่นดินและประชาชนทุกภาคส่วนเขาขับเคลื่อนทำไมมันจะไม่มีฤทธิ์ทำไมมันจะไม่มีผล ถ้ามันดีจริงอ่ะ การไม่เอาการพนันถูกกฎหมาย ไม่เอาคาสิโนไม่เอาการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเป็นสิ่งที่ดี ในเมื่อประชาชนคนดีในประเทศไทยเห็นว่านี่ดีก็ต้องเป็นไปตามนี้ส่วนการมีคาสิโนการพนันออนไลน์มันไม่ดีเขาไม่เอา เขาไม่เอาก็จบไปเจ๊งไป เห็นไหม มันก็ไม่เห็นจะยากอะไรเกินไปนี่ แต่มันก็ต้องมีพลังแห่งความดีงามใช่ไหม มันก็ต้องมีพลังแห่งความดีงาม ที่มากพอที่จะแสดงความเห็นว่าเห็นด้วยกับอะไรไม่เห็นด้วยกับอะไร อย่างนี้เป็นต้นเห็นด้วยกับอะไรไม่เห็นด้วยกับอะไร นี่คือสัจจะอย่างนี้ มันเรื่องเกี่ยวกับส่วนรวมเนี่ยมันละเอียดอ่อนนะเรื่องกับส่วนรวมเนี่ยมันกระทบไปมากนะจะไปหยาบหยาบเอาไม่ได้นะ ไปหยาบหยาบไม่ได้ เสีย อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลย อย่าไปหลอกประชาชนว่า รถใหม่มันจะดีกว่ารถเก่า โดยที่ไม่รู้เลยว่ารถใหม่มีรายละเอียดยังไง ถ้ารถใหม่มันย้อมแมวมันหนักกว่ารถเก่าไม่แย่เหรอ รถใหม่ที่คุณว่านะมันก็จะต้องให้ประชาชนตรวจสอบก่อนว่ามันดีกว่าจริงหรือไม่ มันแปลกมากเลยรัฐธรรมนูญให้ไปลงประชามติโดยที่ไม่รู้เลยว่าฉบับใหม่เป็นอย่างไรต่างจากฉบับเก่าอย่างไรไม่มีข้อเปรียบเทียบเลยมันคือเรื่องของคนโง่ มันเป็นเรื่องของคนโง่เป็นเรื่องของคนเลวเป็นเรื่องของคนไม่รอบคอบ ให้ไปลงประชามติโดยที่ไม่รู้เลยว่าฉบับใหม่คืออะไร ฉบับเก่าคืออะไรฉบับเก่ารู้แล้วฉบับใหม่คืออะไรคุณเอาอะไรให้เปรียบเทียบ อาจารย์อยากถามสภาอยากถามกกต.คุณเอาอะไรให้ประชาชนเปรียบเทียบกำตาอย่างเงี้ยกูจะบ้าเหรอ คุณเอาอะไรให้เปรียบเทียบมันต้องมีเปรียบเทียบสินักวิทยาศาสตร์ มันก็ต้องเปรียบเทียบสองส่วน มันต้องเปรียบเทียบสองส่วนอันนี้ไม่มีอะไรให้เปรียบเทียบเลยบอกให้ทิ้งอันเก่าไปเอาอันใหม่เสร็จแล้วก็ไม่รู้อันใหม่คืออะไร ไม่รู้ คนจะว่าเข้าไปเขียนดีไม่ดีไม่รู้นะว่าคนดีหรือเข้าคนไม่ดีจะเข้ามาเขียนกฎหมายใหม่กฎหมายสูงสุดของประเทศรัฐธรรมนูญไม่รู้เลยใครจะเข้ามาเขียนไม่รู้ แล้วก็บอกให้เซ็นไปให้ประชาชนนะ เนี่ยไปลงประชามติว่าจะเอาไหม ให้เขียนฉบับใหม่โดยไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาเขียนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเขียนดีหรือไม่ดีอย่างไร มันบ้าเหรอ มันแบบนี้ก็มีนะในโลกใกล้กี่ยุคมันก็ต้องมีเนาะไอ้บ้าๆบอๆอย่างนี้นะ มันเป็นเรื่องที่ มันสิ้นคิดจริงๆเลย มันสิ้นคิดจริงๆเลย ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วเข้าใจรายละเอียดที่อาจารย์พูดนี่แล้วนี่นะ เข้าใจรายละเอียดที่พูดนี่อย่าไปยก ให้ใครมาเขียนกฎหมายบังคับเรากฎหมายสูงสุดบังคับเราลงโทษเราถ้าเราไม่ทำตามโดยที่ไม่รู้ว่าใครจะมาเขียนเราจะเขียนยังไง คุณไปยกให้ได้ไง ยกให้ไม่ได้เราต้องไม่เห็นชอบ ไม่เห็นชอบในการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เราไม่รู้เลยหน้าตามเป็นยังไงที่เราไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนเขียน ที่เราไม่รู้เลยว่าหน้าตามเป็นยังไงเนื้อหาเป็นยังไง คุณจะเอาเหรอ ไม่รู้ใครเขียนไม่รู้ว่ากฎหมายเป็นอย่างไร เนื้อหาเป็นอย่างไรให้มาบังคับชีวิตคุณ ดีหรือไม่ดียังไม่รู้เลย แล้วให้เอาสิ่งนั้นมาบังคับชีวิตคุณ คุณจะไปเอาได้ไง แต่ถ้าให้เราเปรียบเทียบอันใหม่เป็นยังไงดีกว่าไม่ดีกว่ายังไงดีกว่าแย่กว่ายังไงถ้ามีเนื้อหาเรายังเลือกได้ ประหลาด ประชาชนไทยก็ประหลาดกกต.ประหลาดรัฐสภาประหลาดกกต.อาจารย์ก็ประหลาดเหลือเกินนะ มันประหลาดที่สุดในโลกแล้วให้ประชาชน เลือกว่าจะมีหรือไม่มีฉบับใหม่โดยที่ไม่รู้ว่าฉบับใหม่ มีเนื้อหาสาระอย่างไร ใครเป็นคนเขียนเนื้อหาสาระอย่างไรไม่รู้เลย ตลกไหม แต่มันก็เป็นไปแล้วนะพี่น้องเอ้ย มันเป็นไปแล้วนะเขาอนุมัติกันเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยว่าให้ลงประชามติเนี่ย ไปตามขั้นตอนมันเป็นไปแล้วนะ <laughs> มันเป็นไปอย่างประหลาดพิลึกพิลือจริงๆเลย คิดได้ไงฮะ คิดได้ไง อนาคตของประชาชนกฎหมายสูงสุดที่จะบังคับชีวิตประชาชนจะลงโทษประชาชนจะลงโทษไม่ลงโทษยังไม่รู้เลยว่าจะลงโทษด้วยอะไรเนื้อหาอะไรไม่ลงโทษด้วยเนื้อหาอะไร จะส่งเสริมอะไรจะไปยังไงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยแล้วให้ประชาชนเลือกว่าเอาหรือไม่เอาไอ้ที่ประชาชนไม่รู้อ่ะ จะเอาหรือไม่เอาไอ้ที่ประชาชนไม่รู้อ่ะ กฎหมายที่ไม่รู้เนื้อหาเลยว่าจะบังคับประชาชนยังไงจะเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษยังไงให้ประชาชนไปเลือก ว่าเอาหรือไม่เอา ในกฎหมายที่คุณไม่รู้เลยว่า จะเขียนว่าอะไร คิดยังไง มันมีปัญญากันเท่านี้เหรอแต่มันเป็นไปแล้วประเทศไทยเป็นไปแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นไปแล้วนี่อย่าไปยอม เพราะ อย่าไปยอมที่จะให้มีกฎหมายใหม่โดยที่เราไม่รู้รายละเอียดเลยอย่าไปยอม ไม่รู้ว่าคนดีคนชั่วมาเขียนไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงบังคับเรายังไงจะพัฒนาประเทศยังไงจะป้องกันความชั่วยังไงจะส่งเสริมความดียังไงไม่รู้รายละเอียดเลยอย่าไปเอา ไม่รู้รายละเอียด อย่าไปเอา เอาอันเดิมที่เรารู้ว่าอะไรดีไม่ดีนี่ข้อดีคงไว้ข้อเสียแก้จะทำไมอ่ะ มันไม่ง่ายกว่าหรือไงไม่เปลืองเงินด้วย แบบนี้มันดีกว่าไม่ใช่เหรอ ก็เรามันมีข้อดีเยอะแยะรัฐธรรมนูญปี60อันเก่าเรารู้อยู่แล้วอันที่ใช้อยู่เรารู้อยู่แล้วมีข้อดีอยู่ตรงไหนเราคงไว้ข้อไหนข้อพร่อง เราก็แก้ไขให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ตอนเขาเขียนมาเขาเขียนดีสุดของเขาแหละแต่พอสถานการณ์เปลี่ยนไปเอ้าก็ปรับเปลี่ยนไปในข้อพร่อง ก็มีเท่านี้